สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ หรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนหนูยีนพี่ยีนน้องยีนนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาชมแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ในงวดวันที่ สิบสาม เดือน สี่ ปี หกสี่ นะคะ ก็แนวทางฮานอยสูตรวัดใจสามนอยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบสาม เนาะ ก็โอเคอยู่นะคะวันนี้ โอเคมากๆเลย สำหรับสายเจาะนะคะ วันนี้สายเจาะนะคะ วันนี้แอดยีน รอบนี้แอดยีนไม่ได้รูดนะคะ รอบนี้แอดยีนเจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า เจาะเน้นๆอย่างเดียวจ้า ก็สำหรับตัวเด่นวันนี้เนาะก็ได้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งนะคะ แนวทางมาตัวไหนก็มาชมดูกันก่อนนะคะ สำหรับเด่นศูนย์เนาะ ศูนย์ก็มานะคะศูนย์ ศูนย์นะคะ เด่นศูนย์มานะคะ มาสองรอบนะคะ เด่นศูนย์ มารอบปกติกับรอบ วี ไอ พี นะคะศูนย์ ส่วนเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งก็มารอบพิเศษกับรอบปกตินะคะ วันนี้สายเจาะปังมากๆจ้ะพี่น้องจ๋าใครเอาตัวไหนก็ได้ ใครเจาะตัวไหน ใครรูดตัวไหนก็ได้นะคะ วันนี้ ปังค่ะวันนี้ก็ทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดทุกสูตรนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปังตลอดนะคะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดมีขึ้นมีลงนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะ ก็ สำหรับ เด่นศูนย์วันนี้ก็มาศูนย์ห้านะคะ มาศูนย์ห้าตรงๆเลยนะคะ ตัวไม่ได้เน้นให้นะคะ แต่เจาะให้นะคะ เจาะได้เป๊ะมากเลย ก็ยีนก็บอกตลอดนะคะ เจาะให้แค่นี้ก็สามารถที่จะยกได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ ตัวที่ยีนเน้น ว่าจะแม่นทุกทุกเน้นนะคะ ไม่ยีนไม่ได้แม่น ตัวเน้นยีนไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะ แค่เจาะเข้านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ยีนก็ไม่ได้แน่น เน้นแม่นขนาดนั้นเนาะ บางทีตัวที่เน้นก็ไม่ได้มา ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มานะคะ บางทีเนาะก็ต้อง ก็ต้องพิจารณากันดูด้วยนะคะ อันนี้คือเจาะนะคะ ไม่ได้รูดนะคะ เจาะแบบเน้นๆอย่างเดียวเลยสำหรับตัวเด่นนะคะ ก็ ศูนย์เนาะ แต่ศูนย์สี่ไม่ได้เจาะให้นะคะ ถ้าใครรูดศูนย์นี่ก็ ศูนย์สี่ถึง วี ไอ พี เลยนะคะ ได้ศูนย์ห้าคู่เดียวเนาะ แล้วก็ หกหนึ่งก็ได้แค่หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ดก็ไม่ได้เจาะจากพี่น้องจ๋า เสียดายมากๆเลย แต่สำหรับสายรูดเราวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ถ้าเขาได้หลุดก็จะประมาณนี้แหละค่ะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวถ้าเขาได้หลุดก็จะประมาณนี้แหละเขาจะ เขายังไม่คงที่นะคะช่วงนี้ ก็ต้องรอชมรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นโมหรือจะเป็นจานะคะสำหรับสาย รูดหรือว่าจะเป็นสายเจาะเนาะสายเจาะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ก็มานะคะตัวเด่น ก็วันนี้ก็เจาะได้ รอบพิเศษก็รอบปกติเนาะอย่างละรอบ ส่วนหนึ่งเจ็ด เสียดายหนึ่งเจ็ดไม่ได้เจาะเลย ยินไปเจาะหนึ่งแปดพี่น้อง เสียดายจริงๆเลยก็ไปตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะสำหรับสายเจาะเนาะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะโอเคมากๆ ก็ ในงวดวันที่ สิบสี่นะคะ เดือนสี่ปีหกสี่นะคะ กับแนวทาง ฮานอย สามนอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าสูตรวัดใจสูตรวัดใจก็คือสูตร เจาะสองตัวบนล่างเนาะสูตรวัดใจคือสูตรเจาะสองตัวบนล่าง สำหรับตัวเด่นก็จะมีสองตัวนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะถ้าตัวเด่นตัวเจาะมาตัววิ่งก็ต้องมาจะพี่น้องจ๋าก็ ตัวไหนก็ได้เนาะ จะไม่ไม่ลงตัวอื่นให้นะคะ ก็วันนี้ก็ วันนี้ได้ สามนะคะกับสอง เจาะเน้นๆจ้ะพี่น้องจ้าเจาะอย่างเดียวจ้า รอบนี้คือเจาะเน้นๆจ้า เจาะเน้นๆเจาะเน้นๆ ก็ สองตัวนี้ก็คือวัดใจก็พิเศษกับปกติเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นว่า ตัวไหนจะปกติตัวไหนจะพิเศษคือ ยกให้หมดเลยนะคะพร้อมกันจะเป็นน้องจ้าอันนี้คือเจาะนะคะ สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สอง แปดนะคะ สองแปด สำหรับเด่นสามนะคะเด่นสามก็จะมี สามหนึ่ง สามสองตัวเด่นใส่กันจะมาไหม แล้วก็สามสามทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ แล้วก็ สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะเจาะ เด่นละหกคู่เท่าเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้ไม่มีแถมนะจ๊ะ ไม่มีลดไม่มีแถม ขายปกตินะจ๊ะวันนี้เด่นละหกคู่เท่านั้นนะคะ เด่นละหกคู่นะคะ ก็สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็เตรียมแคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ ยีนก็จะเน้นตัวเน้นให้นะคะ แต่ก็ เจาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวเน้นก็ ยีนก็ไม่ได้แม่นมากมายนะคะสำหรับตัวเน้นเนาะ พี่น้องก็พิจารณากันดูด้วยนะคะ จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง ตัวเบิ้ลไปด้วยเนาะ ก็ที่แน่ๆก็เหมาหมดเลยเนาะพี่น้อง สำหรับแอดยีนสายรูดก็ เหมาอย่างเดียวจ้ะ รอบไหนก็เหมาหมดนะคะรอบเหมา รอบเหมารอบเหมา ก็ สามหนึ่ง เอา อืมอืม ที่แน่ๆก็คือเหมาหมดเลยนะจ๊ะสำหรับแอดยีนสายรูด ก็พี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ มองเห็นกันไหมเนาะ อืม แคปไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะหรือไม่ก็จดใส่กระดาษไว้เนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า